Netflix ยังน่าสนใจอยู่ไหมครับ ผมไม่ค่อยอินกับตัว Netflix จริงๆว่ะนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะ คือหลายๆคนอ่ะชอบอวยหุ้น Netflix นะครับ แต่ว่า อันนี้คือคือคือส่วนตัวผมผมอาจจะแบบไม่ได้ชอบธุรกิจสไตล์แบบสตรีมมิ่งแบบต้องหาสื่อมามาตลอดเวลานะครับ คือผมคือมันก็ดีแหละหมายถึงว่าธุรกิจมันอ่ะมันก็สามารถพิมพ์เงินได้เยอะคือ Netflix เนี่ยข้อดีของเขาคือเขามีกระแสเงินสดที่ค่อนข้างดีนะครับในสำหรับธุรกิจแพลตฟอร์มมันจะเหมือนกับ Duolingo แต่ว่าเป็น Duolingo เวอร์ชันอัปเกรดนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนอื่นๆไงผมก็จะไม่ค่อยชอบหุ้นที่แบบต้องมาลุ้นว่าไตรมาสนี้จะออกซีรีส์อะไรที่มันปังๆหรือเปล่านะครับซึ่งหลายๆคนก็จะบอกว่าเอ้ยพี่ครับแต่ว่า Netflix เนี่ยมันก็มีคอนเทนต์ที่อ่าแบบปังๆมาโดยตลอด ซึ่งอันนี้ผมก็ยอมรับนะครับว่า Netflix อะทำตัวคอนเทนต์ได้ดีมากๆนะครับคือเขาก็เป็นผู้นำในตลาดคอนเทนต์นั่นแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบการลุ้นอะ แค่นั้นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณรับได้กับเรื่องการลุ้นก็โอเค Netflix ก็มันไม่มีใครว่าอะไรหรอกนะครับคนก็ชอบเยอะนะนะครับ